สบายดีเอือ้อยสบายดียดอันได้อันขออนุญาตทานไปด้วยอันเอื้อยมันเมียไอซื่นแม่น่นะกลับทักทายสบ,บายดีเนาะทักทายสบ,บายดีพี่น้องๆ FC ที่กลมหักเบิร์ตสบู่สุขอนเนาะกยินดี่ตอนฮับเข้าสู่ซองของเบาจันอีกคือเก้าคือเดิมเนาะพี่น้องเนาะกับมื้อนี้เบาจันกับจีไปตามหาออถือว่าครอ,อ,อบครัวของไอซื่นเนาะพี่น้องเนาะหรือว่าเมียของไอซื่นอะไรพี่น้อง พราจันก็อยากไปย่ยามไปท่องไปถามหาเพื่อนแล้วว่าเพื่อนได้หูข้าวที่ว่าไอ้ซื้นเพื่อนเสียหรือบ่านออหรือว่าพ้าจันก็อยากไปท่องไปถามหาเพื่อนว่าสาเหตุที่เพื่อนไปตกยุ่สภาพแบบนั้นนี่ย้อนยังหรือว่าเป็นจังไหนเนาะตึงด้ปะในห้างกันตึงในทิมกันไปบวเบวยแง่กันนะแต่ว่าป่าจันกระหูนู้นน้อป่าจันก็จีเดินทางไปบ้านกระเจ้าไปเลยเนาะแล้วก็ไปถามชาวบ้านไิจีซอกไปอะไรนั่นไปเนาะก็่ลยก็ต้อง ผมขอขอบใจทุกท่านที่เข้ามา้ับชมเนาะแล้วก็บอกความโฆษณาของพ่อจันเนาะแล้วก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีแหงเดี่น้องเนาะแล้วก็ไปตามหาครอบครัวของไอซื่นพร้อมกับบกาะอาจารย์กันเลยนะพี่น้องเนาะ เดีท่านผู้ชมตอนนี้จก็ได้เดินทางเอ่อมาฮอดบ้านหน่วยสร้างไปตวเพ่นก็คือตามที่่าจามเจ้ามานี่ก็ือซื้อนี่เอ่อได้เอาได้เคยเอาเมียอยู่ที่บ้านหยสง่พี่น้องเนาะาจยังบ่ฮู้เท่าว่าคบคเมียเพิ่นอยู่ไสนแต่จได้เลาะบ้านไปแล้วพี่น้องก็อย่าลืมปกลังใจให้กับจพี่น้องเนาะ แต่บ้านมากับบ้าเฮือนเมียของไอ้ซื่อเปนหลังนี้เนาะแต่บ้านจันท์กับบู้ว่านี่จ็บแม่นหรือบุแม่นไปเน้องบ้านจันทร์ก็จะเข้าไปอนุญาตถามเพื่อนกันสบายดีเอ้ยสบายดีอันเอ้อันขออนุญาตถามเพื่อนันเอ้ยมันเมียไอ้ซื่อเป็นแม่น่ะบุ๋มแม่น่ะเอ้ยนี่ของมัมีพวกอีกคือน้องกับบู้เนี่ยน้องมาอันน่ะซอกหา อันครอบครัวไอซื่นเนี่ยก็คือลูกเมียเพิ่นเขาว่ายุบันเขาสั่งนี่แต่ว่ากระบูฮไม่ครอบครัวเลยอันไอซื่นพี่เียเราอยุบันให้กูนก็เอยกระหู้จะรัติโอ้ดูดูดูขอโทษนะคือน้องกับบูฮู้นี่ไป็ว่าทำแต่บ้านเขามาเนี่ยคืออยากมายำๆว่ามีไอซื่นเนี่ยแม่นผู้ใดแล้วก็แต่ว่าไอซื่นแท่เราเสียแล้วนี่เราเราเสียแล้วแต่ ก็อยากมาแจ้งให้ทางครอบครัวรู้ว่าบางทีล tamam. ูกเมียกนยังบ่ทันหูนี่แล้วขาว่าเฮือนเราอยู่แถวนี้ไม่ม่หลังใดหันบุ๋มไม่หลังทัดแปนบุ๋มไม่หลังนั่นน่ะเก็บใบเอื้อเก็บอือืมใครเอื้อนี่อะไรใครเอื้อยอื้อเดียวอืมกับนักพิธีน้องน้องบอยจันกับบุ๋ทียนนักพิธีน้องก็ถามเอื่อยเพิ่นกั

บ่บอก่ถอะโดยแต่ว่าถ้าว่าแม่นก็ดีถ้าว่าบ่แม่นก็น้องก็ขอโทษเนาะแต่ว่าน้องอยากมาอันบอกให้ครอบครัวฮู้นี่คือไอ้ชื่นเราอยู่บ้านหิ่งูนี่เราคือบ่จันไปถ่ายคลิปเห็นเพื่อนเอาพาพากั้งมาหน่ะพายางหขนาดกั้งนอนอยู่ต้นไม้นั่นแต่ทีนี้เพื่อนโอ้ยนังไปเห็นไอ้ตัวลำบากสุดแต่ทีนี้เพื่อนเสียแล้วนี่เพื่อนเสียชีวิตแล้ว ว่าจ uh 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 ัน oh. ท์ก็นเลยอยากมาตามหาครอบครัวเพื่อนแล้วก็มาแจ้งเข้าให้ครอบครัวเขาหูเนี่ยว่าเพื่อนเสียแล้วนะแล้วก็อยากมาท่องถามอูลมถามว่าที่เป็นไปเป็นมาแวได้คือจึงได้เพื่อนจึงเป็นแบบนั้นน่ะนะแสดงว่าเอื้อโบเม่นเหรออันเดนีน่โออันโดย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 กับบุปเพ็ญนะเออเนอร์นี่ตาขอโทษบุปเป็นึงแหละ อันลังได้อ้ายเออตัวนี้อันเพิ่นบ่อยู่บ่อ๋อบัดนี้อยู่แล้วนะพี่น้องบ่จั่ก็หาเลาะทาสซบ้านไปแบบนี้แหละบ่จั่ก็บู่อีหลีพี่น้องเขายพิ่นไปซอกหอยู่หากินดบ่อือมันจังนั้นกินอนอยู่ือว่าบ่มีไปอยู่ลยเนาะตู่หมดนี่เนาะ อะไรก็เป็นอย่างนั้นพี่น้องก็ถือว่าเสียดายเนาะที่ว่าพ้นอายุกัว่าจันกระจิกขออนุญาตไอ้พ้นแล้วก็ถามประวัติแล้วก็ข่าวๆเกี่ยวกับความเปลี่ยนไปเป็นมาของครอบครัวไอ้ซื่อเนาะว่าพ้นที่ผ่านมาเนี่ยพ้นเป็นอะไรคือได้ไปอยู่แบบนั้นเนาะขออนุญาตได้เด้อน้องก็อยากถามมูลมม้นิดนึงคือกับมีอดีตหลายๆท่านว่าอยากมูอยาก จะไปที่มาเกี่ยวกับครอบครัวไอ้ชื่อเนี่ยคือเพิ่อนยุบันหอยกูนะนะเพิ่นไปเป็นอะไรเพิ่นคือไปอันนเนี่ยก็อาศัยยุบันกลองต้นไม้แล้วก็เอาพายางเพอเอืเครื่องกันนะแตมพระอาจารย์สอบถามว่าเอาเมียยุบันนี้เนาูเขาเป็นอะไรหรือว่าเป็นไปเป็นมาแล้วมีลูกจักคนหรือว่าเหตุอะไรจึงเพิ่นจึงเป็นตกงยุบตกงยุบสภาพน้ำยอดเหตุการณ์นั่งหรือเป็นอะไรแต่เดี๋ยวนี้เนี่ยเพื่อนเสียชีวิตแล้วเดี๋ยวนี้นะอื อยากมาแจ้งให้ลูกเมียเพิ่นฮู้นี่บางทีก็บ่ฮู้ฮูมิดอานาธรรมิดนี่เขาก็ยุ่นกันแบบอันโอคหายโซคหายเลี้ยงกันปกติแหละเนาะแต่ว่าแต่ว่าเขาห่างกันหนูะ้วยสาเหตุยังอะเบูฮู้เลยไม่เท่าอยู่นละมันนั่นบอกคืออยู่ทางแทบบ้านเดียวกันเฮือนใกล้เฮือนเคียงกับบูฮูที่ไปที่มากลัวกันเลยมมันอิดมันไปไทยพุ่น ไปไทยพันเจ้าไทยคุณมามาเลยนี่อยู่ที่กล้วยนะกล้วยมันไม้มันมาเลยเมรไม้มันมาอแล้วทีนี้พี่น้องพี่เอยเรากับเมีอันลูกเราลูมีจะคนแล้วก็มันผูดายแล้วก็ลูกมันไม่ผูดึงยังน้อยสัมผอันนี้แหละลูกมันนะไปเชื่อไปน้ำมันลุงตัวไม่เท่ามุ้ยี่อันไปชื่อย ลอยนั่นแหละมันเท่าไปมันไม่เท่าเลยมันลอยดูมันไม่รู้อืมแล้วมือที่อันไอซื่นหันเสียนี่พี่น้องทางเมียบุไปเบิ้งบุไปเลยเนาะเบิ้งก็บุด้วยอ๋อนั่นน่าตายทางไอคุณไอกุณ กว่าจัรยก็ไปหาเราถ่ายคลิปปกติแหละแต่ไปเห็นเราลำบากชุดยูงองต้นไม้แล้วก็เอาผ้ายางเกิ่งย้วนไปกับไปโบได้กินยังก็กินโบได้เป็นได้ฉะนั้นเป็นบวมเป็นเอ้ยคาดอิดหิวนะก็น้องมันก็จะรู้องร่องน่องมันเล็มสุนเด็ดไปเด็ดมาก็ส่งสามมื้อส่งสามมื้อพันไปเยอะมัน สองสามมือพันไปว่าจะไปท้าไปเบิ่งเขาว่าเสียชีวิตแล้วท่านบ้านเขาก็เก็บเบี้ยเก็บเงินแล้วก็จ้างให้สาวนุ่มสาวเอยไปยึดตามีึดตามคลองก่อนแลมื้อนี้ก็เลยอยากมาเยี่ยมยามทางครอบครัวเมียแล้วก็อยากมาถามข้าวเนี่ว่าเขาหูระ้วเข้าวไอ้ชื่นเสลียนเสยนแล้วก็อย่าหัวบรรลกเมียเพิ่งอยุ่จังใดแล้วก็ชีวิตทําเป็นย่งไ ต่บผเป็นยังไงมีแต่เขาไปยุ่กับผเป็นยังน้องก็อยากถามอยากหู้ซ่แต่ว่าก็บกับผมใว่หูาไม่กูได้แล้วก็คบคุยใส่ก็ถามเลาะถามก็มาหลายบอนแต่ก็ถือว่าเรื่องประวัติเรื่องที่เราแบบนั้นก็คือว่าตามมาสอบถามทั้งบ้านในกุนก็บ่าว่าพี่พี่น้องๆก็ถือว่าบุ้งหัวแยงเราเลยนะแล้วก็พี่น้องแล้วก็ทั้บ้านก็คือว่าบีสนใจทำเราหรือว่าเราไปเฮ็ดอย่างผิดมาบ่หรืออย่างไรเนาะ มันเรียให้เรียกเออ้ามบกันนะโอ้บ้านอยู่อยู่ลนะคคนคานเวียกลเนาะกินอ่อนนนันน่ะอืคือคนเต็มเต็มบสั่นก็ยใพวกอนะนงเราไปอยู่พุ่นก็โอ้สุขคาสงสารเบิ่งอัน บุมีไผเบิ้งเราเลยนะไ่บ้านนะเบิ้งกับบุมีไผเบิ้งไปแย่งนอนกับโน่นยันไปก็ไปบ่ได้ยัเจ็บแบบว่าคือเราเป็นบวมนะจ็บปวดมาหลายกับห้องเอึ้งอย่างเงียเหรอเห็นมาเองร์ฟเถื่อนี่เวาท่าอยู่นี่아버지อยู่อ้นีอยู่ดีครับผมมาอย่ดีอะไรครับนี่อืมคนดีคนดีมาก

เรอเชื่นตะกี้ก็แต่ว่าก็มีให้มีนาก็อันนั้นที่เขาก็เกษตรที่เฮ็ดรอย่งอะกี้บันก็เก็ดยังมันเอาพวามันั่นยังเฮ็ดอยู่อันนี้มันเฮ็ดเลยนะมันพวมันนี่มันเฮ็ดเลยอืมเดี๋ยวนี้มีขุนไพรังออกไปซอกหายู่หัวกิ่นบ้างมั้ยเออซ่อมกลิ่นนั่นและตัวแรงตัวแรงจะมานะอืม นไปทานจู่ไป,ไปยัดกิ่งกระปุป็น,นังกระบุกยูกบปุป็น,น,นังกระปหาอยูกิกง่งีไม่ได้กพักซอกมุมบ้นอยากมาซอกถามหาพ่ะเน่แล้วก็อยากมาแจ้งให้พนูเนีว่าพน่นเรที่ว่าผัวพนเสียนะไชื่นเรนาไปยุคนแต่วันนี้เราเสียแล้วแล้วก็เลยอยากมาเบิ้งว่าลุกเมียพนยู่ในใดแล้วก็ โลงอไปอ้วนเล็หนาใยันนีนั่นอืมมันดูนอวนถือวาเป็นคนทั้นเวียคั้นการว่ัสนุนหนอิมไม่ตั้นงนั้นหนอืมเราเป็นน้องก็คือทั้งนี้ลา่ละคอมเนีหลายๆท่านเนาะแต่ก็แต่เมื่อนี้บ่อจันกจีมา ขอควาใจให้พี่เพื่น้องๆแต่ว่าบโบายการนอยเนาะเรื่องประวัติข่าวๆไอ้ซื้อนี่คนที่เลยลำบากอยู่ในคลิปของบ้าจันต้องขอความเขอบใจเนาะที่ผ่านไปหันส่งแสนปลายสับสกายเนาะพี่น้องเนาะเออขอขออภัยเนาะพี่น้องส่งแสนปลายวิวเนาะขอความเขอบใจก็ถือว่ามื้อนี้ก็ถือว่าเสียดายนะพี่น้องที่ว่ามาบ่จว่เพิ่มเนาก็ถือ ว่าเพิ่นไปะยั่วกินแต่กระบอเป็นยังแต่เมื่อวานมีเบ้าจันก็จะขอตัวลากับก้อนพี่น้องเนาะขอตัวลากับก้อนไอเนอร์โอกาสหน้าบางทีก็จะได้มาถามหาที่มุกแล้วนั่พี่น้องเดี๋ยวเสียดายเนาะเที่ยวลุ่งเช้าเพิ่นกับบุญยุ่งเนาะแต่เบ้าจันก็ได้สอบถามสบ้านคนมันใจเห็นเคียงกีนแล้พี่น้องเขาก็ได้เล่าเรื่องราวความเป็นไปเป็นมาข้าวเนาะของชีวิตการเป็นยุ่งไปซื้ออะไรพี่น้อง ก็จะได้ก็แต่บนเรือ่องจะพลาดไปกบคุยไปอยัางนี้พี่น้องเนาะจะบ่อจันต์กับคิดฮอดเพื่อนคิดฮอดเพื่อนแหละพี่น้นองเนาะแต่ก็ฮอทนี่บ่อจันต์ก็จะได้ขอตัวลาพี่พี่น้นองๆกับกันพี่น้นองเนาะแล้วก็ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้บ่อจันต้องขอเก้าคำว่าสบายดี